สวัสดีค่ะ จากยายสนไทยฟินแลนด์หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์ค่ะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าเจอกันอีกสักหนึ่งคลิปเด้อวันนี้สวยสวยพี่ๆน้องๆเดี๋ยวยายสนที่พามาดูเด้อค่ะพี่น้องจ๋าสามีก็ผ่าฟืนปังๆอีกเหมือนเดิม มาเด้อพี่น้องเอ้ย เขารู้ว่าเป็นเมียหลังลำบากปะนี่บ่มามันดอก แม่ลบตั้ง16พี่น้อง อย่างหนาวพี่น้อง หนาวจะตายอยู่แล้ว โฮโฮโฮ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจ แทบบาทยาโม ที่ลานเติบโต เพราะพร แม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดิน ถิ่นอีสานจากมิตรกงบ้านบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามา อยู่ฟินแลนด์ ร้องเพลงกล่อมใจก่อนพี่น้องเอ้ยหนาวแท้หนาวแต้แต้ โฮโฮโฮ มันลบ16นะพี่น้องวันนี้ ตายแหละวันนั้นไปเอาฟืนในป่าลบ14วันนี้ที่ไหนได้ลบ16เอาเข้าไป ก็ต้องทำแข่งกันเด้พี่น้อง นี่แหละได้ผัวขยันพี่น้อง จะบอกอะไรใครเด้อฮะผัวขี้ข้านพี่น้องได้นอนแข่งกันหนาวหนาวปะเนี่ย อุ้ย จักไอ้ขยันละไป คอยให้เองลำบากนะพี่น้อง ขยันหลายเองก็ลำบากเด้อพี่น้องเอ้ย เอาถ้าว่าไม่ช่วยก็ไม่ได้อีกแหละจักใครจะเคยนอนดูกันได้เนาะพี่น้อง เขามาฟันปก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 ยังกันนี่ ทีนี้ยายจะไปนอนดูยายก็นอนไม่ได้เด้พี่น้อง ใครเคยนอนดูกันได้เนาะทำงานเนาะ ถามว่ามันหนาวไหมหนาวจนจมูกแข็งเปิ๊กละจมูกปลอมแข็งเปิ๊กเลยพี่น้องเอ้ยตายเลยยายสน <laughs> อยากหัวใครอยากเป็นเมียฝรั่งมาเด้อพี่น้อง มาดูยายสนชีวิตในฟินแลนด์นี่จะได้หายาก <laughs> โอ้ย หนาว เอาจริงๆได้พี่น้องจมูกปลอมยายแข็งปักเลยเด็กมันจะรัดเข่าบีบเข่าบีบเข่าความหนาวมันบีบ <laughs> โอ้ยอยากหัวมาหายายสนนี่พี่น้องมันถึงไม่เหงา โอ้โห อย่างคักคันมานาเก็บผลไม้ก็ไม่เคยได้อยู่บ้านดอกพี่น้อง อันนั้นค่างกพี่น้องไม่ใช่ไอ้ดอกอยากได้ตัง เก็บแต่ผลไม้ตั้งแต่เก็บผลไม้มาป่านนี่ยังไม่ได้หยุดเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ยายไปเก็บผลไม้มาป่านนี่ยายยังไม่ทันได้หยุดเลยนี่น่ะ จีเดียงแล้ว จีหนีกลับไทยแล้วพี่น้องเอ้ยซื้อตั๋วไว้แล้วก็จักจะกลับได้ไม่ดอกนี่น่ะเขาจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงอีก วันที่ 4 มกราถึงไทยพี่น้องแต่ยายจะได้กลับไหมลุ้นกันเด้อพี่น้องมาลุ้นกันว่าจะได้กลับไหม กลัวเขามีการเปลี่ยนแปลงอีกนะพี่น้อง มาเด้อใครจะมาช่วยยายเอาฟืน คลิปเก็บเห็ดก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า ยายลง playlist ไว้ให้แล้วเข้าไปดูได้ค่ะเจาะน้ำแข็ง ตกป่าก็มีพี่น้อง เข้าไปดูได้จ้ะ ยายสนกราบขอบพระคุณหลายๆเลยเด้อที่พี่ๆน้องๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสน พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่ว่า เป็นกำลังใจให้ยายยายกราบขอบพระคุณมากๆมาหนาวนำกันนี่ ที่รู้ๆมานี่มาช่วยเอาฟืนนี่มา จะได้รู้พี่น้องถามว่าหนาวไหมอันเสื้อผ้าเขามันโอเคถ้าเองทำงานอย่างกันนี่เด้อพี่น้องถ้าเองทำงานอย่างกันนี่มันก็โอเคเด้ คือว่า มันร้อนอยู่ข้างในนะพี่น้องข้างนอกมันหนาวข้างในมันร้อนโอ้ยอย่างคักเข้าบ้านยังกันนี่พี่น้องเอ้ยวี่ผ้าออกแทบไม่ทันกางเกงยายสี่ตัวเด้อตอนนี้ เหมือนคลิปเก็บเห็ดนั่นแหละใส่3-4ตัวก้มเก็บเห็ดก็ไม่ลงพี่น้องเอ้ยไหนตาจะส่องอยู่ยังกันนี่ส่องโทรศัพท์มือกับสาวกันนี่บางทีตะเกาะสาวพิษสาวถูกแต่เจ็บเอวเมิดพี่น้องย่องเป็นตีกบ ทำไมถึงว่าย่อง <laughs> เดินแรงก็ไม่ได้แต่พี่น้องกลัวภาพเคลื่อนไหว ย่องย่องนี่เด้เก็บเห็ดพี่น้อง ยายจะทำให้ดูเด้อ อันนี้เอาตลกจักนิดเนาะ อันเวลาเก็บเห็ดเนี่ย โทรศัพท์อยู่ในมือกันนี่ย่องกันนี่เด้พี่น้อง ย่อง ทำไมถึงว่าย่อง แล้วก็เก็บเห็ดจังกันนี่ค่อยๆ เจ็บเอวหมดพี่น้อง เอวเกือบหักกว่าจะได้แต่ละคลิป ทำไมถึงว่ากันนั่นต้องย่อง หญ้ามอสมันนุ่มพี่น้อง หญ้ามอสมันนุ่ม หญ้ามอสมันนุ่มแล้วทีนี้ถ้าเอ็งเดินแรง อันมือมันกับมันภาพมันเคลื่อนไหว ต้องย่องเด็กกว่าพี่น้องจะไม่ได้ดูภาพสวยๆ วันนี้คุยกันเด้อพี่น้อง ทำงานคุยกัน ทำงานคุยกัน เบื้องหลังการถ่ายทำเก็บเห็ดพี่น้อง เข้าไปดูให้ยายดึงเด้อ ไอ้คลานไปยังกันนี่ เก็บเห็ดนั่งก็ไม่ลงพี่น้อง ต้องคลานเด้ นี่แล้ว หัวเข่านี่แล้ว ตอนนี้ หัวเข่าจะหลุดแล้วพี่น้อง สิบ่ามันจะหลุดออกจากกัน โอ้ย ตายแหละคนเฒ่ากว่าที่รอดดอน ทุกคลิปยายถ่ายให้เห็นแต่ภาพ แต่ภาพ คลิปนี้คุยกันเนาะพี่น้องเนาะ ป้ายายนี่ก็คนหนึ่งละเด้อพี่น้องเอ้ย ไปทางไหนลูกหลานติดตึมเลยพี่น้อง ยายอันเป็นคนมุกไม่ค่อยร้ายเท่าไหร่นะพี่น้องเอ้ย ไปดูในไลฟ์สดอันนั้นก็ได้พี่น้อง ในไลฟ์สดเพจเด้อ ยายสนมีเพจอยู่ ยายสนชีวิตในฟินแลนด์นี่แหละพี่น้อง อย่างสนุกตอนเก็บเห็ดนะพี่น้อง ไลฟ์สด อู้ อย่างสนุก จะกล่าวถึงองค์ศรีกษัตราออกจากธาราเข้าเดินดง เอาแค่นี้พี่น้อง เดี๋ยวคลิปติดแดง เอาทีละท่อน เดี๋ยวคลิปหน้าที่เอาท่อนต่อไปให้พี่น้อง ยายกลัวมันติดแดง เดี๋ยวไปจะพาไปเดินชม วันนี้ -16 มีแสงแดด คลิปที่แล้ว -10 มืดอื้อคือพี่น้อง แม่ เปิดให้เลยเนาะพี่นิด เห็นเมียขยันละมั้งนี่ เปิดสังกะสีออกให้เราๆ ที่นี่ เสร็จแหละ มาเด้อค่ะ จะมาช่วย เดี๋ยวไปดูนู่นเด้อพี่น้องเด้อ แดดออก เดี๋ยว อัน ไอ้แสงแดดมันมาแล้ว แล้วที่นี่ หิมะมันสะท้อนกับไอ้ยอดไม้น่ะ มันจะสีสวยๆ เดี๋ยวไปดูกันพี่น้อง ทิ้งพ่อเฒ่าไว้นี่เลยเนาะ อุ้ย รถไฟมาพอดี แสงไฟแตกแป๊บๆ เลยพี่น้องเอ๋ย หนาวมาก จุดไฟแล้วพี่น้อง พากันสุมไฟแข่งกันละ วันนี้มีแสงแดดแต่หนาวสุดๆ พี่น้อง นี่แหละค่ะเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องเอาฟืนค่ะ บ้านยายสนถ้าลบ 20 กว่าก็ต้องติดไฟในเตาผิงสองรอบค่ะ วันนี้มีแสงแดด แต่หนาวสุดๆ พี่น้อง ค่ะ ยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์ หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจนะคะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ